せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
สามีแซ่นี้ข้าขยาดแล้ว บทที่สอง ถึงอย่างนั้นชาติก่อนหลังเซินหยวนแต่งเข้าสกุลหลี่ก็ได้พบหน้าหลี่ซิวเหยาแทบนับครั้งได้ หลี่ซิวหยวนไม่ชอบนาง ที่แต่งนางก็เพราะถูกท่านป้าของนางข่มขู่บีบคั้น ในเวลานั้นเอง นางก็โง่เขลาเบาปัญญา คิดเพียงว่าตนเองรูปโฉมงดงามเฉิดฉายปานนี้ ไม่ว่าผู้ใดเห็นก็ชื่นชม นานวันเข้าหลี่ซิวหยวนมีหรือจะไม่ชอบนาง นางแต่งให้หลี่ซิวหยวนด้วยความปิติยินดีเต็มหัวใจ แต่สิ่งที่ได้มาหลังจากนั้น คือหลี่ซิวหยวนไม่เคยเหยียบย่างเข้าห้องนางแม้แต่ก้าวเดียว ถึงขั้นว่าคืนวันแต่งงาน เขาก็ยังไม่มาพบนางแรกๆนั้นท่านป้าของนางยังอยู่บนโลก บิดาก็ยังเป็นรองเสนาบดีกองงานไท่ฉาง แม้หลี่ซิวหยวนจะไม่แยแสนางเพียงใด แต่อย่างน้อยมารดาของหลี่ซิวหยวนก็ยังปฏิบัติต่อนางเป็นอย่างดี ทว่าต่อมาท่านป้าของนางลาจากโลกนี้ไป บิดาก็ถูกปลดจากตำแหน่ง มารดาของหลี่ซิวหยวนจึงเริ่มไม่ชอบนาง บ่าวไพร่ในจวนสกุลหลี่ก็ล้วนเป็นผู้มีฝีมือด้านการประจบประแจงผู้มีฐานะสูงส่ง เหยียบย่ำผู้มีฐานะต่ำ เห็นหัวแต่ผู้สูงศักดิ์มั่งคั่ง ชีวิตนางจึงผ่านไปอย่างยากลำบาก ต้องว้าเหว่ตรอมตรม ต่อมายังรู้ข่าวเรื่องพี่น้องหญิงสามถูกคนสกุลเซียทรมานจนตาย และน้องรองถูกคนล่อลวงจนติดกามโรค ถูกบิดาขับออกจากตระกูล เซินหยวนจำได้ว่าคืนนั้นเวลาดึกสงัด นางแอบหนีไปร้องไห้อยู่ริมทะเลสาบในสวนตามลำพัง ก่อนจะมีคนลากนางไปด้านหลัง นางหันหน้าไปมองด้วยความตกใจ ก็เห็นหลี่ซิวเหยากำลังยืนอยู่ด้านหลังนาง เวลานั้นเขากลายเป็นพระมาตุลาผู้มากอำนาจแล้ว สีหน้าแววตาจึงเปี่ยมด้วยพลังกดดันของผู้มีตำแหน่งสูง เขามองนางปราดหนึ่ง ก่อนพูดด้วยสีหน้าเย็นชา มีเพียงคนที่ยังมีชีวิตอยู่ดีถึงจะมีโอกาสทำให้คนที่เคยเยาะเย้ยเหยียบย่ำตนเองเหล่านั้นได้รับจุดจบที่สมควรได้ ยามนี้นึกขึ้นมา เวลานั้นเขาคงคิดว่านางอยากกระโดดน้ำตายกระมัง มุมปากเซินหยวนพลันโค้งขึ้น ในเวลาที่ยากลำบากและตรอมตรมที่สุด มีคนผู้หนึ่งยอมพูดกับตนเช่นนี้ แม้ว่าเขาจะเพียงเข้าใจผิด แต่เจตนาดีนี้ยังคงมีค่าให้ซาบซึ้ง ดังนั้นเมื่อครู่นางถึงได้ยอมรับหลี่ซิวเหยาขึ้นเรือมา อีกทั้งสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ นางรู้ว่าภายภาคหน้าเขาจะได้เป็นพระมาตุลาผู้มีอำนาจครอบคลุมทั่วทั้งพระราชสำนัก แม้ไม่พูดถึงเรื่องเอาใจเขา แต่อย่างน้อยก็ไม่ควรล่วงเกิน คุณชายท่านนี้เกรงใจแล้ว เซินหยวนไม่มีท่าทีจะเปิดประตู เพียงนั่งอยู่บนม้านั่งกลม พูดผ่านประตูเบาๆ เดิมก็ไปทางเดียวกันอยู่แล้ว ไม่ได้ลำบากจนถึงขั้นต้องรับค่าเรือจากคุณชาย หรือให้คุณชายมาขอบคุณต่อหน้าด้วยตนเอง เชิญคุณชายกลับไปเถิด เสียงของนางนุ่มเบาน่าฟังยิ่ง ทว่าน้ำเสียงกลับราบเรียบ คล้ายไม่ได้ใส่ใจต่อเรื่องราวใดๆบนโลกนี้ ครั้นแล้วเซินหยวนก็ให้ไฉเวยออกไปส่งหลี่ซิวเหยา ไฉเวยรับคำ เปิดประตูออกไป หลี่ซิวเหยาประสานมือคารวะไปยังประตู เสียงราบเรียบเช่นกัน ผู้น้อยแซ่หลี่ ขอบคุณในคุณธรรมอันสูงส่งของแม่นาง วันหน้าจะตอบแทนแน่นอน มุมปากเซินหยวนโค้งขึ้นมาอีก นางรู้ว่าหลี่ซิวเหยามีนิสัยเย่อหยิ่งเย็นชา เขายอมเสียเลือดดีกว่าจะเอ่ยปากขอร้องผู้ใด ทั้งไม่ยอมรับความช่วยเหลือจากผู้อื่น โดยปราศจากสาเหตุ กระนั้นเรื่องในวันนี้ นางก็ไม่เคยคิดอยากได้สิ่งตอบแทนจากหลี่ซิวเหยาอยู่แล้ว เซินหยวนหันหน้าไปทางหน้าต่างเรือ หลุบตาลง มองผิวน้ำที่มีระลอกคลื่นน้อยๆ ด้วยสีหน้าเฉยชา ชาติก่อนใช้ชีวิตห้าปี อันไม่น่าจดจำ อยู่ในสกุลหลี่ ชาตินี้นางไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับผู้ใดในสกุลหลี่อีกแล้ว วันนี้รับหลี่ซิวเหยาติดเรือไปด้วย ก็ถือว่าคือน้ำใจในคำพูดนั้นที่เขาพูดกับนางในชาติก่อน นับแต่นี้ไม่ติดค้างต่อกันอีก ครั้นคนที่ไปซื้อเสบียงอาหารกลับมา คนคุมเรือก็สั่งลูกเรือปลดเชือกชักใบเรือขึ้น เรือแล่นออกจากฝั่ง เดินทางมุ่งหน้าต่อไปอีกครั้ง เป็นเวลาอาหารกลางวันแล้ว สาวใช้อายุน้อยนามชิงเหอและชิงจู ถือถาดใหญ่สีแดงชาดเข้ามา เป็ดตุ๋นสี่มงคล หั่นเป็นชิ้นหนึ่งจาน แตงมะเขือหนึ่งจาน หมี่กึ่งผัดหนึ่งจาน และแกงหน่อไม้ตุ๋นขาหมูรมควันอีกชามใหญ่ พร้อมด้วยข้าวสวยร้อนๆอีกหนึ่งถ้วย ไฉเวยจัดอาหารเหล่านี้ลงบนโต๊ะเรียบร้อย ก็เรียกเซินหยวนมากิน บนเรือไม่มีวัตถุดิบดีๆ และไม่มีพ่อครัวฝีมือดีอะไร คุณหนูกินปลาทางท้องเสียหน่อยนะเจ้าคะ นางจำได้ว่าเมื่อก่อนเซินหยวนพิถีพิถันเรื่องเหล่านี้เป็นที่สุด อาหารไม่ถูกปากนิดเดียว นางก็ไม่กินแล้ว ทั้งยังจะอารมณ์เสียด้วย ผู้ที่เคราะห์ร้ายมีหรือจะพ้นบ่าวอย่างพวกนาง ดังนั้นพอเห็นอาหารง่ายๆเช่นนี้บนโต๊ะ ในใจไฉเวยจึงกระวนกระวายอยู่บ้าง เกรงว่าเซินหยวนจะอารมณ์เสีย แต่ครั้นเซินหยวนเดินมาเห็นอาหารเหล่านี้แล้ว กลับนั่งลงบนม้านั่งกลมข้างโต๊ะ หยิบตะเกียบขึ้นมาเริ่มกิน โดยที่ไม่มีสีหน้าไม่พอใจแม้แต่น้อย ขณะนางกิน สีหน้านั้นจริงจัง และจดจ่อยิ่ง คล้ายนางเห็นในคุณค่าของข้าวทุกเม็ด และผักทุกใบ ทนให้สิ้นเปลืองไม่ได้อย่างไรอย่างนั้น และอันที่จริง เซินหยวนก็เสียดายข้าวทุกเม็ด และผักทุกใบจริงๆ ชาติก่อน นางกินข้าวกล้องที่สกุลหลี่อยู่หลายปี กับข้าวยิ่งไม่ต้องพูดถึงมีผักแก่ๆได้สักจาน ก็นับว่าหาได้ยากแล้ว เพราะฉะนั้นกับข้าวตรงหน้าเหล่านี้ถือว่าดีมากจริงๆ เซินหยวนค่อยๆกินจนหมด ชิงเหอและชิงจูเก็บถ้วยชามออกไป ไฉเวยก็นำผ้าเช็ดมืออุ่นๆมาให้เซินหยวนเช็ดมือ เซินหยวนรับมาเช็ดมือ พลางกล่าวกับนาง เมื่อครู่ข้ากินเป็ดตุ๋นสี่มงคลจานนั้น รู้สึกว่ารสชาติดียิ่ง ประเดี๋ยวตอนเจ้ากับชิงเหอชิงจูกินข้าว ก็แบ่งไปกินเถิด อีกอย่างฉางหมัวมัวอายุมากแล้ว เป็ดนี้เกรงว่านางคงกินไม่ไหว ทั้งนางก็เมาเรือ อาเจียนหนัก ประเดี๋ยวเจ้านำสาลี่เป็ดพุทรากรอบกับกระจับสดไปให้นางด้วยตนเองสักหน่อย ไฉเวยตอบรับอย่างเคารพนบน้อมเสร็จ ก็เรียกสาวใช้อีกคนที่กินข้าวแล้วเข้ามาคอยรับใช้ ส่วนตนเองออกไปส่งของที่เซินหยวนมอบให้ฉางหมัวมัว ฉางหมัวมัวเดิมเป็นหญิงปักผ้าในบ้านเฉินป๋อหลุน ท่านตาของเซินหยวน มีฝีมือปักผ้าแบบซูโจวเป็นเลิศ ต่อมานางแต่งให้ผู้ดูแลคนหนึ่งของสกุลเฉิน ให้กำเนิดบุตรชายและบุตรสาวอย่างละคน โชคร้ายที่ต่อมาสามีและบุตรชายนางต่างสิ้นใจตามกันไป บุตรสาวคนเดียวในตอนนั้น เป็นสาวใช้ติดตามมารับใช้มารดาเซินหยวนหลังออกเรือน ครั้นอายุมากก็ได้มารดาเซินหยวนจัดการให้แต่งเป็นภรรยาของผู้ดูแลที่ดิน ตลอดหนึ่งปีกว่าที่เซินหยวนอาศัยอยู่บ้านท่านตานี้ ก็ได้ฉางหมัวมัวช่วยสอนนางเย็บปักโดยตลอด คราวนี้นางจะเดินทางกลับเมืองหลวง ฉางหมัวมัวคิดถึงว่าชีวิตนี้ของตนมีเพียงบุตรสาวเป็นญาติคนเดียวแล้ว และอีกฝ่ายยังอยู่ที่เมืองหลวง ทันทีที่เฉินป๋อหลุนมาบอกว่าเซินหยวนต้องการให้ตนเดินทางไปที่เมืองหลวงด้วย ฉางหมัวมัวจึงตอบรับคำขอนี้โดยแทบไม่ต้องเสียเวลาคิด ที่เฉินป๋อหลุนเห็นควรกับเรื่องนี้ในทันที ก็เพราะเขาไม่รู้ว่าที่แล้วมา สกุลเซินอบรมสั่งสอนเซินหยวนอย่างไร สตรีพึงมีสี่คุณธรรม แต่นางใกล้จะถึงวัยปักปิ่นแล้ว งานเย็บปักถักร้อยกลับย่ำแย่เหลือเกิน หลังนางมาถึงฉางโจว เขาถึงสังเกตเห็นเรื่องนี้จึงได้จัดฉางหมัวมัวมาสอนนางเย็บปักโดยเฉพาะ แต่อย่างไรก็สอนเพียงปีเดียว ไหนเลยจะเพียงพอ ให้ฉางหมัวมัวตามเซินหยวนกลับเมืองหลวงด้วยก็ดีเช่นกัน เหตุผลข้อแรกคือ สอนเซินหยวนเย็บปักต่อได้ ส่วนข้อสองนั้น ฉางหมัวมัวเป็นคนที่เขาวางใจ หากภายหน้าเซินหยวนมีเรื่องอะไรในสกุลเซิน นางก็ช่วยเหลือได้แต่อย่างไรมารดาเซินหยวนก็สิ้นลมแล้ว แม้เซินหยวนจะยังมีน้องชายและน้องสาวร่วมอุทธรณ์อยู่ในสกุลเซินอีกสองคน แต่เด็กไม่มีแม่ อย่างไรก็น่าสงสาร ด้วยเหตุนี้ ฉางหมัวมัวจึงติดตามเซินหยวนขึ้นเรือไปเมืองหลวง กระนั้นนางก็อายุห้าสิบกว่าแล้ว ที่ผ่านมาไม่ได้นั่งเรือบ่อยนัก ดังนั้นขึ้นเรือได้วันแรกก็เริ่มเมาเรือ นอนอยู่บนตั่งลุกไม่ขึ้นมาตลอด ไฉเวยได้รับคำสั่งจากเซินหยวน ในมือถือกล่องอาหารไม้ไผ่ลงรักใบหนึ่ง จานที่อยู่ด้านในใส่สาลี่เป็ด พุทรากรอบ และกระจับสดไว้ นางผลักประตูเปิด เดินเข้าไปในห้อง ก็เห็นฉางหมัวมัวที่หน้าผากวางผ้าเอาไว้ กำลังนอนอยู่บนตั่ง ด้วยใบหน้าซีดเซียว พอได้ยินเสียง ฉางหมัวมัวก็หันหน้ามามอง ครั้นเห็นเป็นไฉเวย นางก็รีบใช้มือยันตั่ง พยายามจะลุกขึ้น ขณะเซินหยวนเพิ่งมาถึงฉางโจว ไฉเวยยังเป็นเพียงสาวใช้ระดับล่างข้างกายนาง ทว่าต่อมาไม่รู้เกิดอะไรขึ้น เมื่อต้นปี หัวหน้าสาวใช้ของเซินหยวนทำผิด จนถึงขั้นติดคุก นางจึงยกไฉเวยขึ้นมาเป็นหัวหน้าสาวใช้ประจำตัว ให้คอยปรนนิบัติรับใช้ หัวหน้าสาวใช้ของเซินหยวนย่อมเอาไปเทียบกับผู้อื่นไม่ได้ ดังนั้นบนหน้าฉางหมัวมัวจึงเผยรอยยิ้มออกมา เอ่ยปากด้วยความกระตือรือร้น แม่นางไฉเวยมาแล้วหรือ รีบมานั่งเถิด ไฉเวยก้าวขึ้นหน้าไปสองก้าว กล่าวยิ้มยิ้ม ท่านลุกขึ้นมาทำไมกัน รีบพักเถิด นางเป็นคนอบอุ่นอ่อนโยน จิตใจดีงามบริสุทธิ์ แม้จะมีฐานะเป็นหัวหน้าสาวใช้ประจำตัวเซินหยวน แต่ก็ไม่ได้วางท่าข่มคนแม้แต่น้อย นางประคองฉางหมัวมัว นั่งพิงผนังเรือเสร็จ ก็หยิบหมอนนุ่มมารองหลังอีกฝ่าย จากนั้นก็ทำท่าบอกให้ฉางหมัวมัวดูกล่องอาหารในมือนาง คุณหนูทราบว่าท่านเมาเรือ จนกินอะไรไม่ลง จึงให้นำสาลี่เป็ดกับพุทรากรอบมาโดยเฉพาะ ยังมีกระจับสดนี่ที่คุณหนูตั้งใจซื้อมา สั่งให้ข้านำมามอบให้ท่าน ฉางหมัวมัวฟังแล้ว ในใจตื้นตันเป็นที่สุด ข้าแค่เคยสอนคุณหนูเย็บปักเพียงปีเดียวเท่านั้น เดิมก็ต้องขอบคุณนางด้วยซ้ำ ที่ทำให้ข้าตามนางไปเมืองหลวงได้ ไม่คิดเลยว่าในใจคุณหนูจะยังนึกถึงข้าเช่นนี้ ข้าซาบซึ้งใจจริงๆ ไฉเวยเม้มปากหัวเราะเบาๆ โดยไม่พูดอะไร ทว่าในใจนางก็นึกประหลาดใจเช่นกัน เดิมทีคุณหนูเย่อหยิ่งออกปานนั้น เคยเป็นห่วงเป็นใยผู้อื่นเสียเมื่อไร คุณหนูสามกับคุณชายรอง เป็นน้องสาวและน้องชาย ร่วมมารดากับนาง แต่ความสัมพันธ์ระหว่างนางกับพวกเขา ก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ ไม่ได้ใส่ใจอะไรพวกเขานัก แต่ไฉนตอนนี้ถึงดีต่อฉางหมัวมัวปานนี้เล่า มิหนำซ้ำ เมื่อครู่คุณหนูยังพูดด้วยว่ารสชาติเป็ดตุ๋นสี่มงคลนั้นดียิ่ง ให้นางกับชิงเหอชิงจูแบ่งไปกิน นี่เป็นเรื่องที่ไม่มีทางเกิดขึ้นในอดีตแน่นอน จะว่าไปนับตั้งแต่ได้รู้ข่าวการตายของฮูหยิน นิสัยของคุณหนูก็ดูเหมือนจะเปลี่ยนเป็นอ่อนโยนขึ้นไม่น้อย ก็ถูก คุณหนูได้ฮูหยินประคบประหงมมาจนเติบใหญ่ ใกล้ชิดสนิทสนมกับฮูหยินที่สุด มาตั้งแต่ไหนแต่ไร ฮูหยินจากไปแล้ว นายท่านถึงกับใจดำ ไม่ให้คุณหนูกลับไปร่วมงานศพ คุณหนูย่อมต้องเสียใจมากแน่นอน นิสัยเปลี่ยนไปก็เป็นเรื่องปกติยิ่ง ไฉเวยทอดถอนใจเงียบๆ ทว่าเบื้องหน้ากลับไม่ได้แสดงออก เพียงยิ้มพลางพูดคุยเล่นกับฉางหมัวมัวสองสามคำ จากนั้นนางก็ยืนขึ้นกล่าวยิ้มยิ้ม ทางคุณหนูยังรอให้ข้าไปปรนนิบัติอีก ข้าขอตัวก่อนแล้ว หมัวมัวพักผ่อนให้เต็มที่ หากมีอะไรก็ให้สาวใช้ไปบอกข้า ฉางหมัวมัวนั่งตัวตรงบนตั่งกล่าวว่า รบกวนแม่นางกลับไปรายงานคุณหนูแทนข้าสักคำ บอกว่าขอบคุณนางมากที่อุตส่าห์มีใจนึกถึงบ่าวชราไฉเวยยิ้มพลางพยักหน้าตอบรับก่อนหมุนตัวเดินออกนอกประตูไป ครั้นไฉเวยกลับไปหาเซินหยวนก็เห็นอีกฝ่ายกำลังถือสะดึงไว้ในมือก้มหน้าปักกอกล้วยไม้อยู่ ส่วนชิงเหอกับชิงจูก็คอยยืนรับใช้อยู่ข้างๆนำของไปให้ฉางหมัวมัวแล้ว เห็นไฉเวยกลับมาเซินหยวนก็วางสะดึงเล็กในมือลงก่อนเงยหน้าขึ้นถามนางไฉเวยตอบบ่าวนำของไปให้ฉางหมัวมัวตามที่คุณหนูสั่งแล้วเจ้าค่ะ นางยังบอกให้บ่าวขอบคุณคุณหนูแทนนางด้วยเซินหยวนพยักหน้าไม่ได้พูดอะไรอีกก้มหน้าลงปักกอกล้วยไม้ที่ยังทำไม่เสร็จบนสะดึงต่อแสงแดดอ่อนๆลอดผ่านเข้ามาจากหน้าต่างเล็กของเรือตกลงบนร่างเซินหยวนผิวนางขาวปานหิมะแรกทั่วกายมีบุคลิกลักษณะสงบนิ่งเรียบเฉยชั่วแวบหนึ่งนั้นไฉเวยเกิดภาพหลอนขึ้นมาคล้ายว่าเซินหยวนควรจะเป็นเช่นนี้มาโดยตลอดเซินหยวนที่เย่อหยิ่งจองหองในอดีตเป็นเพียงจินตนาการในสมองของตนเท่านั้นสองวันให้หลังเรือแล่นตามลมโดยตลอดจึงรุดหน้าไปได้รวดเร็วแต่ตอนมาถึงอันเต๋อก็เริ่มมีฝนตกหนักลมพัดย้อนทางเรือต้องแล่นทวนลมซ้ำเบื้องหน้าแม่น้ำยังแตกออกเป็นหลายสายมีหินโสโครกจำนวนมากคนคุมเรือรายงานว่าวันนี้เกรงจะแล่นเรือไม่ได้แล้วทำได้เพียงหยุดอยู่ที่นี่ชั่วคราวรอฝนหยุดทิศทางลมเปลี่ยนค่อยเดินทางต่อเซินหยวนอนุญาตให้หยุดเรือฝนนี้ตกจนเย็นถึงได้หยุดดวงอาทิตย์ปรากฏตามหลังมาทันทีเซินหยวนฟุบอยู่ตรงหน้าต่างเรือมองดวงอาทิตย์ยามเย็นที่อยู่ไกลออกไปกำลังลับลงขอบฟ้าริมฝั่งมีต้นไม้บนผิวน้ำล้วนเป็นแสงแดดยามเย็นเป็นสีเขียวตัดสีแดงอย่างแท้จริงหางตาพลันเหลือบเห็นคนผู้หนึ่งยืนอยู่ท้ายเรือรูปร่างสูงใหญ่ตระหง่านสองมือไพร่หลังมองดูผิวแม่น้ำไหลเชี่ยวเบื้องหน้าลมแม่น้ำพัดสายรัดเอวและแขนเสื้อสีเขียวครามของเขาปลิวขึ้นบุคลิกสง่างามเหนือสามัญเป็นหลี่ซิวเหยาเซินหยวนนั่งหลังตรงไม่ได้ฟุบต่อยื่นมือไปหยิบหนังสือมาอ่านเรือที่นางเหมาลำนี้มีขนาดใหญ่มากวันนั้นหลังจากให้หลี่ซิวเหยากับผู้ติดตามของเขาขึ้นเรือมา นางก็ให้คนคุมเรือจัดให้พวกเขาพักที่ห้องด้านหลัง ส่วนนางกับผู้ติดตามของนางย่อมจะพักที่ห้องกลางและห้องด้านหน้า สองวันมานี้ต่างคนต่างอยู่ไม่ได้พบหน้ากันแม้แต่ครั้งเดียว เซินหยวนรู้สึกว่าเป็นเช่นนี้ก็ดียิ่ง ชาตินี้นางก็ไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับคนสกุลหลี่อยู่แล้ว ยิ่งกว่านั้นนางก็รู้ว่าภายภาคหน้าหลี่ซิวเหยาจะได้กลายเป็นขุนนางมากอำนาจที่โหดเหี้ยมเช่นนั้นอีก ทางที่ดีต่อแต่นี้อย่าได้เจอกันอีกเป็นดีที่สุด อาทิตย์ยามเย็นค่อยๆลาลับเหลี่ยมเขา วันนี้เป็นวันที่จันทร์เต็มดวง บนฟ้ามีจันทร์กระจ่างหนึ่งดวง ในน้ำก็มีอีกหนึ่งดวง ริมฝั่งมีหมอกควันปกคลุม ทัศนียภาพงดงามอย่างที่สุด ไฉเวยจุดเทียนบนโต๊ะสี่เหลี่ยมตัวเล็กเสร็จ ก็ใช้โป๊ะตะเกียงครอบไว้ ครั้นเงยหน้าขึ้นมา เห็นเซินหยวนยังนั่งมองดวงจันทร์อยู่ตรงหน้าต่าง มือถือหนังสือค้างไว้เฉยๆ ไม่ได้พลิกเปิดต่อ จึงเดินไปหยิบเสื้อคลุมที่ราวแขวนเสื้อด้านข้าง มาคลุมลงบนตัวนาง คุณหนู กลางดึกลมแรง น้ำค้างก็มาก ท่านนั่งหลบเข้ามาหน่อยดีกว่านะเจ้าคะ ระวังจะไม่สบายเอา นางเตือนเซินหยวนเสียงนุ่ม เซินหยวนยังมองดูแสงจันทร์ที่สะท้อนบนผิวน้ำด้านนอก รู้สึกว่าในใจสงบนิ่งยิ่งยวด ชาติก่อน นางเคยมีนิสัยหุนหันพลันแล่นเพียงนั้น ต่อมาภายหลังถูกพิษจนตาบอด ใจกลับค่อยๆสงบลง บางทีอาจเป็นเพราะได้เรียนดีดพิณกับคนผู้นั้น ใจข้าถึงค่อยๆสงบลงกระมัง คิดถึงคนผู้นั้น เซินหยวนก็รู้สึกใจอ่อนยวบอย่างห้ามไม่อยู่ มุมปากพลอยยกขึ้นตามไปด้วย เพียงนึกเสียดายที่จนตายก็ยังไม่รู้ว่าคนผู้นั้นเป็นใครกันแน่ เซินหยวนถอนหายใจเบาๆคราหนึ่ง จากนั้นนางก็หันหน้ากลับมาสั่งไฉเว่ย เจ้าไปจุดกำยานมาเตาหนึ่ง ไฉเวยรับคำ เดินไปหยิบเตาทองแดงสามขา ปิดเงินลายดอกสวรสใบเล็กๆใบหนึ่งมา ก่อนหยิบกำยานรูปดอกเหมยก้อนหนึ่งมาเผา ภายในห้องพลันมีกลิ่นหอมอ่อนๆบริสุทธิ์ อบอวลเต็มห้องทันที เซินหยวนเองก็ไปหยิบถุงพิณของตนเองมาเปิดออก ด้านในเป็นพิณประดับหยก ทรงใบตองคันหนึ่ง ในห้องไม่มีโต๊ะวางพิณ เซินหยวนจึงให้ไฉเวยหยิบเบาะกกใบหนึ่งมาให้ ก่อนนั่งลงหันหน้าไปทางหน้าต่างเรือ นำพิณวางบนตัก ก้มหน้าลงน้อยๆ นิ้วขาวเรียวบางค่อยๆดีดสายพิณ เมื่อก่อนมารดาก็เคยเชิญคนมาสอนนางดีดพิณ แต่เวลานั้นนางไม่อาจสงบใจเรียนได้ เล่าเรียนอยู่หลายปี ก็ยังดีดไม่เป็นแม้แต่เพลงเดียว ซ้ำยังบ่นว่านิ้วของตนเองถูกสายพิณเย็นเฉียบบาดจนเจ็บ แต่ในหนึ่งปีที่นางถูกพิษจนตาบอดนั้นกลับเรียนดีดพิณจนเป็นด้วยการสั่งสอนจากคนผู้นั้น เรื่องจำพวกเรียนพิณย่อมจะลำบากยิ่ง นิ้วมืออันบอบบางของนางค่อยๆถูกเสียดสีจนเกิดรอยด้านบางๆ แต่นางในเวลานั้นไม่เอ่ยปากบ่นแม้แต่น้อย กลับรู้สึกว่าหัวใจที่เดิมทีแห้งเหี่ยวของตนเองค่อยๆพองฟูขึ้นมา ยามที่อยู่บ้านท่านตาในฉางโจวนางก็ฝึกดีดพิณเป็นครู่สั้นๆทุกวันเช่นกัน นางไม่รู้ว่าคนผู้นั้นมีหน้าตาเช่นไร และก็ไม่รู้ว่าคนผู้นั้นเป็นใครกันแน่ นางไร้หนทางจะหาตัวเขา แต่นางก็ไม่อยากลืมความสัมพันธ์ระหว่างคนผู้นั้นกับนางที่มีอยู่เพียงน้อยนิดนี้ไป ยามว่างนางจึงมักดีดพิณด้วยคิดว่าอาจมีสักวันที่คนผู้นั้นจะบังเอิญมาได้ยินนางบรรเลง ได้ยินเสียงพิณที่คล้ายกับของเขา แล้วมาสอบถาม เวลานั้นนางก็จะได้รู้ว่าเขาเป็นผู้ใดกันแน่ เสียงพิณอ้อยอิงค่อยๆดังขึ้นในราตรีอันเงียบสงบนี้ หนึ่งห้องกลั้นกลาง หลี่ซิวเหยาที่กำลังยืนเงยหน้าชมจันทร์อยู่ท้ายเรือ พลันได้ยินเสียงพิณนั้น เขาให้ประหลาดใจ อดไม่ไหวต้องหันหน้ากลับไปมองทางห้องกลาง ฉีหมิงยืนมือแนบลำตัวอยู่ด้านหลังเขาสองก้าว ได้ยินเสียงพิณที่ดังมากระทันหันนี้ ก็ตกใจจนสะดุ้ง อดจะหันหน้ากลับไปมองไม่ได้จากนั้นเขาก็เก็บสายตากลับมามองหลี่ซิวเหยาที่ยืนอยู่เบื้องหน้าเขาทันที ก่อนเอ่ยว่า หากมิใช่คุณชายยืนอยู่ตรงหน้าข้า ข้าคงสงสัยว่าเสียงพิณนี้เป็นท่านบรรเลง ห่านป่าโฉบผืนทราย เพลงนี้เป็นเพลงที่เมื่อก่อนท่านชอบบรรเลงที่สุด มิหนำซ้ำ ไฉนเสียงพิณถึงเหมือนกับของท่านเพียงนี้ได้
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ